ครับผม สวัสดีครับเนสิรภพครับผมก็ ในเรื่อง ZOMVIVOR นะครับผมรับบทเป็นเอิร์ธครับผมก็ character ขอ ไม่บอกนะครับผมยังไม่บอกดีกว่า เพราะว่ากลัวว่าจะหลุด spoil เพราะจริงๆจริงๆจะอ่ะบอกว่าเป็นอยู่ชมรมพละละกันครับผมใช่เพราะว่ามีแก๊งมีแก๊งมีแก๊งแต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่าใครบ้างแล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับมีการเวิร์กช็อปมาแล้ว ทั้งกายภาพแล้วก็เหมือนกับบทลงเรื่องบทแล้วครับผมแล้วก็จะบอกว่าจะถ่ายทำเร็วๆนี้ครับผม
การเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการเวิร์ก
บรรยากาศการเวิร์กช็อปเขาก็จะค้าเป็นกลุ่มๆครับผมเหมือนกับว่า ใครเรียนกับใครก็สลับกันบ้างครับผมแล้วก็ ก็เหมือนกับได้เวิร์กช็อปกับ พี่ๆที่ยังไม่เคยร่วมงานด้วยอย่างเช่นพี่ดีมแพรหรือว่าบอสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบมันเหมือนกับมีอะไรใหม่ๆมาตลอดครับผมแล้วก็คุณครูก็ เหมือนกับมาสอนสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็เลยรู้สึกว่าเออได้เรียนรู้เพิ่มเติมครับผม
แล้วก็เห็นวันนี้มีแฟนๆส่ง food truck มาให้ด้วยได้ไปดูมาหรือยัง
ได้ดูแล้วครับผมก็ของเน็ตเจมก็เป็นไอศครีมนะครับผมก็อร่อยมากเพราะว่าเป็นรสนมฮอกไกโดแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบสั่งก็รีบกินครับผมใช่ครับ
วันนี้น้องเจมไม่มาเหงาไหม
น้องเจมาจริงๆก็แอบเหงาเพราะว่าทุกคนก็เหมือนกับมาเกือบครบในดูมันดิครับผมแต่ว่าก็น้องติดธุระน้องไปเป็นวิทยากรใช่ไหมครับวิทยากรที่โรงเรียนเก่าครับผมก็เหมือนกับเป็นตัวแทนไปให้คำปรึกษารุ่นน้องๆใช่ครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยเขาได้กลับกาฬสินธุ์แล้วใช่ครับผม
ฝากผลงาน
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้และในอนาคต
ได้ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีพี่เจตคนกลางครับผมกำลัง on air อยู่เลยครับผมแล้วก็ ZOMVIVOR ครับผมก็เน้นรับบทเป็นเอิร์ธครับผมก็ฝากด้วยจะบอกว่า character ก็คือพลิกบทบาทแน่นอนครับเหมือนกับพลิกจาก character ที่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ฝาก ซีรีส์เอ้ยเป็น movie ครับผมก็เป็น The Tutor ครับผมก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็น่าจะถ่ายทำ ปีหน้าครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเค